โหลโหล test ครับผม กลับมากับกลับมาอีกครั้งกับ Valorant อ่าอืม Valorant อืมอย่างนั้นเหรอ โอเค
Match found.
เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน มาลองหน่อย ลองอัดคลิป test ดูว่ามัน ภาพมันชัด วิดีโอมันลื่น หรือเปล่า ต้องลองนะ ลอง deathmatch นี่แหละ ไม่แรงลงลงลง rank unrated อะไรไม่ มันนานเกินอะลง deathmatch ลองลอง deathmatch ดู อันนี้เพิ่งกลับมาสดๆเลยนะ กลับมาก็เปิดคอมเล่นเลย ใช่ <coughs> ฝีมืออาจจะไม่เก่ง นะครับผม ผมมา test ลอง test เครื่องนะครับผมว่ามันโอเคหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ยล่าสุดก็โอเคได้อยู่ มานะครับผม โอเค ขึ้นมาแล้ว สวย <laughs> แก้แค้นแก้แค้นโดนกูแน่ เฮ้ย มันทำอะไรของมันวะ ออกมา สวย เฮ้ย Jesus โอ้โหเป็นไง เป็นไง ฝีมือ โอเคอยู่นะ เพิ่งกลับมานะเนี่ย มือยังสั่นๆอยู่เลย สวยนะ
Three down. Four down.
สวย เอส โอ้ย ยุงกัดอ่ะ ไปหานี่ยังไงเนี่ย อะไรของคุณ สวย ซ้ายนะ go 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 แต่ฟิก โอ้ย ฝีมือกู อะไรวะ กูแปลกๆนะ เล่นเล่นแปลกๆ มา ออกมา กลัวมันเปิดประตูออกมาฆ่าจริงเลย หัวแตก มา โอ้โหยกูเป็นอะไรของกูวะทุกคน มันเล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย <laughs> มา แล้วผมแบบยิงไอ้พวกนี้ไม่ค่อยจะได้ว่ะไอ้เหี้ย แต่ก่อนยังดีกว่านี้เลยสงสัยเมื่อวานไม่ไม่ได้เล่น มามามา สงสัยต้องโชว์แล้ว เดี๋ยวโชว์ให้ดู พี่จะโชว์ให้ดูครับ ไอ้เหี้ย อะไรอะ นี่พี่จะโชว์ให้ดูว่าการเล่นสไนที่แท้จริงเนี่ยมันเล่นกันยังไง เขาเล่นกันอย่างนี้นี่เขาต้องมอง มองดู อย่างนี้แล้วฟิกเอานะครับนอนนอนหนูหนู มีรักสังเฮาบ่ มันไม่ให้ค่อยมากันเลยเว้ยคืออะไรวะ เอ้าแล้วมันเข้าไปกันตอนไหน ดูดิอะไรอ่ะ ไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ ไม่เกินนะไม่เกินนะ ไม่ค่อยมีเลยเว้ย เอ๊ะ สงสัยต้องลงแล้ว เงี้ย <laughs> อันเงี้ย อย่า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 ออกมามามาไอ้เหี้ยทำไมมันหนีกูจังวะ มีอีกนะ อ๋อเชดแต่ผมที่หนึ่งอยู่แล้ว ผมคาดเดาได้ชัวร์ๆโอ้ยจับก็ไม่โดน ไอ้เหี้ยมันเข้ากัน เข้ากันดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ถือโอดินมา จะทำอะไร หลังมา โอ้ย มือหลุด <laughs> มือ มือ <laughs> ข้อมือไม่เป็นทางซ้าย มา ภาพน่าจะโอเคอยู่นะ ตอนนี้ แต่ผมรู้สึกว่าแบบ ตอนผม ตอนผมเล่นอ่ะ มันไม่ smooth เหมือน มันไม่ smooth เนี่ย เห็นไหม ผมเล่นไม่ค่อยได้ มันไม่ smooth ตอน แบบตอนไม่อัดอ่ะ เห็นปะไม่รู้ดิ แต่มันก็เล่นได้อยู่อ่ะสงสัยต้องฝึกแบบเล่นตอนอัดแหละ อ่ะ บูม
Ten kills remaining.
โอ้ยได้เลยโยรุได้ เดี๋ยวได้ดูนะฮะ ไม่มีเลือดอะเชื่อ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 ไม่มีเลือดเสียงตายเชื่อหายละ
Five kills remaining.
<laughs> เลือดหมดโดนสกิดตายมาแทบ เฮ้ย ถ้ามันเล่น pattern เดิมกูว่ายิงได้ดิ
One kill remaining.
โอเค ไปด้วยกัน Let's go boy Here we go boy ชนะอีกแล้ว อะไรวะ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน อะไรวะ มันก็ง่ายเกินนะ เยี่ยม โอเค test แค่นี้พอละ เดี๋ยวลองดูว่ามันลื่นเปล่า